ช่างเป็นเช้าวันคริสต์มาสที่สดใสจริงๆค่ะ ลิซ่า Blackpink ค่ะ เธอมาเซอร์ไพรส์ Blink นะคะ ด้วยคลิป Money Dance Performance ค่ะ ในเวอร์ชันของคริสต์มาสนะคะ แต่งตัวเป็นตรีมค่ะ นางฟ้าในชุดสีขาวค่ะ ยังกับเจ้าหญิงหิมะนะคะ มาเลยทีเดียวนะคะ เธอมาพร้อมกับเหล่าบรรดาทีมแดนเซอร์ค่ะ ที่แต่งเป็นกวางเรนเดียร์นะคะ แล้วก็ต้นคริสต์มาสค่ะ แฟลชวอลนะคะ เป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้ค่ะ น่ารักมากจริงๆค่ะ ก็เรียกว่าจากเวอร์ชั่นก่อนนะคะที่ชอบมากอยู่แล้วค่ะ มาเจอเวอร์ชันนี้นะคะ ยิ่งชอบมากเข้าไปใหญ่ค่ะ กับเพลง Money นะคะ ฟังวนๆไปเลยค่ะ เป็นร้อยๆรอบเนี่ยได้สบายๆเลยนะคะ เพราะว่าก็ดูเพลินตามากๆค่ะ ซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยน้องลิซ่าค่ะเธอก็มีการมาอวยพรนะให้กับ Blink ด้วยเหมือนกันนะคะ ว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ Happy New Year ด้วยนะคะ น่ารักมากจริงๆค่ะ เป็นของขวัญจากน้องนะที่ถูกใจ Blink มากๆเลยนะคะ ได้ดูกันแล้วหรือยังคะ ดูแล้วรู้สึกยังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะอ๋อแล้วก็ขอฉลองเนาะให้กับ Lily Film Official ของน้องด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะมีผู้ติดตามเนี่ยแตะทะลุนะคะ เก้าจุดสาม ล้าน Subscribe แล้วนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ที่จะถึง สิบ ล้านแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าถึง สิบ ล้านนี่ดียังไงนะคะ ก็ต้องบอกว่าเธอค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทั้งโล่เงินแล้วก็โล่ทองไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดทะลุ สิบ ล้านเนี่ย ก็จะได้นะคะ Diamond Play Button ค่ะ โล่แบบนี้นะคะจากทาง YouTube ด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณแค่ เจ็ดแสน เท่านั้นนะคะ เรียกว่านะคะไวเวอร์จริงๆค่ะ เพราะว่าเมื่อ สี่ เดือนก่อนเนี่ยเพิ่งจะฉลองนะคะแปดล้าน Subscribe ให้กับเธอนะคะ ผ่านมา สี่ เดือนค่ะ มียอดผู้ติดตามนะคะในช่อง YouTube ของเธอค่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งล้านสามแสนแล้วนะคะ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าค่ะ ขาดอีกไม่เยอะแล้วนะคะ ก็จะได้นะคะ สิบ ล้าน Subscribe ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะช่อง YouTube ของเธอค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะเป็นช่องช่อง YouTube นะที่เป็นศิลปินเกาหลีเนาะที่มีการเปิดช่อง YouTube เนี่ยถือได้ว่านะคะมากที่สุดในเกาหลีแล้วด้วยค่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะ แต่ใครได้ดูกันแล้วบ้างนะก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า